ไม่สูงน้ำนะครับ น้ำแค่นี้เอง ลำนี้พลขับเป็น ดาราสองนะครับดาราสองพี่ไทย พี่ไทยขับเดี๋ยวผมวายแป๊บนึงขออภัยนะครับทุกคน ไปครับทุกคน บ้าน บางบ้านะ บางบ้า
พื้นที่พื้นที่บางระกำเหรอ
มารกรรม
ใช่ใช่ค่ะพี่ดา
ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้ อาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เรากำลังจะไปที่หมู่หนึ่งบ้านบางบ้านะครับ บ้านบางบ้าที่นี่อีกประมาณสามสิบเอ็ดครัวเรือน นะที่น้ำยังท่วมสูงแล้วก็ อ่าเนี่ยครับชาวบ้านเดี๋ยวเราไปดูสภาพน้ำแล้วก็สภาพน้ำล่าสุดที่ท่วมอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้วนะครับ ท่วมเป็นเดือนแล้ว เดือนฝ่าเดือนฝ่าแล้วครับ ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกท่วมมาเดือนฝ่าแล้ว บรรยากาศก็ธรรมชาติจริงดูมีนกนะครับ นก นะ นก กาศที่ร่วมกตัญญูเดินทางมาที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านประธาน ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองก็ประสานงานนะครับ อา อาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูที่พิษณุโลกเนี่ยให้ประสานงานหน่วยงานในพื้นที่ไว้นะครับนั้นเราก็เลยเดินทาง มา มอบ
หัวทิ่มเลย ไม่ไม่ไม่ เอาเท้าลง
อะไร
อ่า บรรยากาศเราเคยแต่ ลุยน้ำแรงๆนะคลื่นแรงๆวันนี้เราเจอ น้ำนิ่งๆนะกว้างๆบนทุ่งนา นะครับน้ำนิ่งๆ พื้นที่กว้างๆบนทุ่งนาครับทุกคน ก็เลยทำให้พี่ไทยเนี่ยสามารถ ปล่อยมือ แล้วลุกขึ้นไป ชีโบชีเบได้เลย แต่เมื่อกี้นี้ที่เราเห็นขนาดไม่มีคลื่นนะตายเนี่ย เห็นกบตัวใหญ่ครับ นะที่บ้านบางบ้าหมู่หนึ่ง ตำบลชุมแสงสงคราม ชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำนะครับจังหวัดพิษณุโลก วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ เพื่อนๆ
เดินมาขอยาสูบฟิต ฟิตฟิต กะหรี่เดินมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ต่อยเขา ต่อยขมำเขาจะเขาจะไม่น้อยหน้าเลย
โอ้โหเมื่อกี้น่าจะผูกแบบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ในเรือของยังเหลืออีกเยอะนะ
ยังมียังมีกล้วยอีกครับ
ใคร เดินมามือว่างเปล่าหยิบหยิบไปด้วยนะ
ใช่ มีกล้วยมีกล้วยมีผลไม้อะไรเยอะเลยครับ
ผลไม้ ช่วยๆกันหน่อยครับ
อะไรเนี่ยหนูมาทำไมเนี่ย
วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตอนนี้ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับเป็นตัวแทนท่านประธาน มูลนิธิร่วมกตัญญู นะพิทักษ์เอกพันธ์ มาอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านบางบ้าครับตำบลชุมแสงสงคราม
อันนี้ทั้งหมดสามสิบครัวเรือนนะ
อำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ
ฮะ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดพี่
สามสิบเอ็ดครัวเรือน เอ่อ เดี๋ยวนะ
ใครจะเป็นลมเป็นแรงนะดมได้เลยแกะปุ๊บแกะใช้เลย
ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ โดยท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ก็พิษณุโลกเมื่อเช้านี้เรามาทอดกฐินที่วัดท่ามะปางเสร็จแล้วนะครับเราก็มามอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องที่ บางระกำ นะครับไปแล้วเมื่อกี้หกเกือบเจ็ดร้อยหลังคาเรือนตรงนี้คือ พ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้ออกไปด้านนอกคือ สมัครใจที่จะอยู่ ใช่ไหมครับเพื่อจะดูแลบ้านดูหลอกเข้าไป เพราะเมื่อกี้นั่งเรือมาประธานก็บอกว่าอยู่บนเกาะเนี่ยมันก็ลำบากนะก็เลยอยากจะดูแล นะสามสิบเอ็ดครัวเรือน จะมีเงินให้ครัวเรือนละ สองพัน บาท
เสียภาษีคนละหนึ่งพันบาท
คนละครึ่ง เฮ้ย หลังนั้นไม่เอาใช่ไหม ไม่เพราะแต่ข้างหลังสองคนนะไม่เอาใช่ไหม เอาเปล่า ได้คนละสองพันบาททำไง
ตบมือดิตบมือ
สองบาทนั่งนั่งเงี้ย ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าเส้นทางมันลำบากใช่ไหมพอเส้นทางลำบากเนี่ยการการ บริโภค อุปโภคอะไรพวกเนี้ย คือ เหมือนเดิมไหมหรือว่าพอน้ำท่วมปุ๊บ พอลาเข้าสู่ขา
โหรู้กับทะเลแล้ว
คือเรือใช่ไหม
เป็นบ้านเรา
เรือ
เก่า
อืม อ๋อมันกระแทกเพราะว่าเรือเราลำเล็กมันก็เลยสู้กับลำใหญ่ไม่ได้ แล้วลำใหญ่เขาวิ่งกันตลอด
ยายจ๋า ใช่ครับทุกถุง นี่กำลังใจของ
อ่านี่คุณยายนะ
ประชาชนอยู่ขอโทษนะครับพี่
จากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับจำชื่อไว้นะมูลนิธิอะไรจ๊ะ
หวีเลยนะกล้วยหอม
พี่พี่ไทยครับ พี่ไทยครับ
อ่าตื่นนะตื่นตื่นตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะ
นั่งเหมือนตาหนูนั่งเหมือนตาหนู
อ่าสองพันนะ
อ่า ปลูกไม่ได้นะกินได้อย่างเดียวปลูกไม่ได้
เหยียบต้นนิดนึงก็เหยียบต้นเดี๋ยวถอยหลัง เก็บไว้ดีๆนะลุงจะหาย เก็บตังค์ดีๆนะเก็บตังค์กันดีๆนะเดี๋ยวหายนะ
หายไม่ได้เนาะ
หายแล้วเรียบร้อยเลยนะ รับแทนใคร
แล้วผมไม่ได้กันหรอ เดี๋ยวไม่ให้ผมด้วยเหรอ ผ่านไปเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ให้ผมไม่เหรอ
ยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เลยเนี่ย ผ่านไปยังไงวะน่ะ
เอา ยังไม่ได้จริงเหรอ
ถามจะได้เลย
ไม่ได้ยัง
ไม่ ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยัง ไม่มีใครเป็นพยานเลย ไม่ได้ ไม่ได้
ก็เดินเลยไปเลย
เออ
ครับแกล้งเขาไม่เห็น อ้าวช่างภาพพีเพภาพดูก่อนว่าพี่ท็อปจ่ายยัง
รับตัวเองนะรับแทนตัวเองนะ
หยอกนะ ครับแกแกหยอกครับหยอก
อ่าเด็กๆ
หยอกครับ หมู่หนึ่งสามสิบครัวเรือนนะครับที่หมู่หนึ่งตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับมอบหมายให้ พี่บินพี่เอกพันธ์และก็ทีมงานเจ้าหน้าที่อาสานะครับ เอาสิ่งของ ใส่เรือเดินทางมานะครับเป็นกำลังใจ แทนคนไทยทุกคนนะครับนี่ที่นี่น้ำท่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครทำอย่างนี้ได้นะรับตังค์ถ้าเกิดใครทำอย่างนี้ไม่ได้รับขนมอย่างเดียวมาเลยลูก อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม เต้นเต้นเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เยี่ยม รับตังค์ค่าขนมด้วยครับขนม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนโอ้โห
อ่าหนึ่งสอง
ไม่ได้เข้ามา
ไม้ไม้ไม้สะเดาจ้ะ
ครับไอ้ผู้ร่วมกตัญญูที่มาแจกของในหมู่บ้านผมครับ
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ขอให้ มีอายุมั่นขวัญยืนคิดและขอให้สมความปรารถนานะครับ
ครับสาธ
สาธุนะครับ
ุ
สาธุนะ อันนี้เป็นกำลังใจ กลับให้พวกเรานะ เป็นกำลังใจตอบกลับ